อืม สาวสาวยับสาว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 ยับสาว ให้เขามาป่ะ บอกวิวว่าเราไม่ได้ต่อยจริงจังแล้วเราวิ่งเล่นเฉยๆอะวิววิ่งเล่นอยู่ป่ะวิวทำอะไรอยู่วิวอยู่เซิร์ฟไหนอะ เห็นเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วเห็นวิวนั่นอยู่ วิว ทำอะไรได้เปื่อยอยู่อะไรยังไม่แต่ผมคุยอาเธอร์อยู่ เออแฟนเหรอให้วิวอยู่แฟนมาก็ได้ครับเพราะผมว่าผมแค่คิดว่าอย่างผมยังไม่ต่อยหรอก เพราะผมเบื่อ
Microphone muted.
อะตายเลยกู
Microphone activated.
ไม่เพราะเราไม่ได้ต่อย จริงเอ้าตายอีกแล้วไอ้สัตว์
Microphone muted.
เราไม่ได้ต่อยจริงจังไง เราก็เลย เออเราอย่าเพิ่งเชิญน้องมาดีกว่าเออ มับมับ มับ ไอ้ที่มองไม่เห็นวายสัตว์ อ่ะไอ้เหี้ยอ่ะตอนไหนมันไม่เหมือน เออ
เฮ้ย เหมือนเลยเหมือนเลยพี่อ่ะเหมือนเลย เอาอะไรไปเนี่ยพี่เอาอะไรไปเนี่ยผมว่ามัน
แสนเห็นพี่แฟนทอมปะ
เอาบัตรสกิน
ฮะ
ไอพี่แฟนทอมพี่แฟนทอมไม่
บัตรสกิน
เห็นไม่เห็น
ได้สิ่งนี้
เห็นพี่แฟนทอมไหม
อ๋อไม่เห็นค่ะ
อันนี้แอดมินเหรอคะ
เออกูใส่ผิด
คนนี้เขาตายไม่เกิดอ่ะแล้วพี่จะบอกใครได้นี่
ไม่ใช่ครับ
ตายไม่เกิดออกเข้าใหม่เลยครับ
อ่ะไอ้เหี้ยมาตรงไหนไม่เหมือนอ่ะ เอา
เกิดแล้ว
ไม่ใช่เฉยอ่ะ แป๊บนึง ไปใส่เท้ากัน
อังกฤษอยู่จะถึง
แค่อาจจะแต่บอกอาจจะ
น้องเห็นกระเป๋าลอยน้องเห็นกระเป๋าลอย เอ้านี่มัน เหมือนหนูเด้เลย
หมูไม่มีแล้วอ๋อหมู อ่ะไอ้เหี้ย ไอ้ตัวไหนไม่เหมือนไหม ครบ
เหมือนเด้ เหมือนได้เลย ถ้าอุ้มไอ้แสนนี่เป็นแฟนไอ้แสนเลยนะเนี่ย
อ่ายาวกูบอกให้มับมับ เรียบร้อย อ่ะจบ
ง่า นี่มันฝาแฝดกันชัดๆ
เดินดูปะเนี่ยใจจะบอกว่าสนุกสนุกนะ อ่ะตอนไหนไม่เหมือนนะ
พี่ชายชื่ออะไร พี่ชายชื่ออะไร เชอเชอเชอ
มีคน มีคนมาเอาจะรู้ไหมเอาจะรู้ไหมเอารู้ไหมเอา เอารู้ไหมเอาถ้าเป็นผมเอา เดินโกรธปะเนี่ย งานนี้กูฟรีปะเนี่ย งานนี้กูฟรีปะเนี่ย รู้อยู่ เพราะมึงชอบไง กูก็ชอบ แต่ละกูโดนนะโดนกูคนเดียว ใช่เพราะมึงชอบ
สวัสดีฮะคุณตา ใช่คุณตาไหม
มาหาอุ้มผู้ชาย ไอ้เหี้ย เอาดิผมชอบ
แปลก
ผมชอบ
อยู่แล้วว่าไงครับบอส
เอาดิผมชิวๆเลย แต่อย่าให้ผมต้องเอาเวลไปมากกว่านี้ เดี๋ยวก็ลองหรอกเหรอผมเหรอ ใช่เวลมาเหรอ เอาไว้ต่อยไหมอ่ะสนามกิจกรรมขำ
ถามจริงถามจริง
ๆถามจริง ถามจริงอะไรคะ
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร
ทำไปเรื่อย ที่อุ้มน่าจะเป็นลูกของ
ทำอะไรทำอะไร
สุปั๊มแล้วเราอะอุ้มใครมา
ไม่รู้ใครบอกว่านายเรายืมแป๊บหนึ่งนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เขาไม่งงเหรอนะ
พูดอย่างนี้ เขาก็งง แต่เขาบอกว่าโอเคครับแล้วอยู่ก็อุ้มมาเลย หายกันแล้วนะ โอเคไหม
อันนี้คือทำเพื่อเอาคืน
ใช่โกรธด้วยนิดนึง
ถ้าโกรธก็บอกก็จะไม่ทำ
โกรธ ก็ไม่ต้องทำไม่มันไม่ต้องทำตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
โอเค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  อ่ะพี่ไปต่อยละโอเคไหมทำกิจกรรมไปป่ะ เวลมาพอดี
พี่รันกิจกับยูก็เหมือนยื
ไอ้เหี้ยเอ้ยเวลมึงช่วยชีวิตกูจริงๆว่ะ
นต่อคิวอย่างเดียวพี่จะยืน
มึงเรียกอะไรวะน้องชาย มึงรีบเอาพี่ออกจากตรงนี้ดีกว่าวะ ตอนนี้พี่ขอเปลี่ยนรองเท้าแป๊บ ไอ้เหี้ยเวล มึงมาช่วยพี่พอดีเลยว่ะ มึงเรียกอะไรวะ เดี๋ยวพี่จะดึงมึงมาแต่รีบไปกันดีกว่า จะไปไหมพี่จะดึงเดี๋ยวพี่ดึงไปด้วยโอเคนะพี่ไปหาเวลแป๊บนึง
เหรอโอเค
มับ ไปน้องชายเอ้ยแบกพี่ด้วยนะแบกโอเคไหมแบกด้วยนะ
ครับ อ๋อ
ไปโดนยำกันดีกว่า ไอ้เหี้ยเวล มึงแม่ง ไอ้เหี้ยเธอมาได้ทันเวลาพอดีอ่ะ อย่างกับรู้ใจเลยอะ
ว่าไง
อ่ะแล้ว เบฟไปไหนเบฟ
เนี่ยกำลังจะกลับไปเอา
อ๋อครับอ๋อไม่มีขาเรียกอะไร
จะจำไม่ได้
เอาจัง
เขาไม่อยู่จอเขาไม่อยู่จอ
พี่น่าจำได้ เฮ้ยทุกคนเรียกอะไรวะ ไอ้เหี้ยจะจำได้ไหมเนี่ย
ไหนดึงมา
ไอ้เหี้ยเรียกผู้หญิงมึงจำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เป็นไง ไอ้สมองดิ จำได้แม่นจริง
เก่งมาก เก่งมาก
ไอ้เหี้ยว่ามึงแม่งจำผู้หญิงกันได้เฟี้ยวว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยถ้าต่อยแพ้นี่คือยาวไปแล้วนะ ไอ้เหี้ย เรามีเวล เร็วไม่ได้เลือดสองหลอดนี่